ครับบ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับพามารับชมครับลาวพัฒนาปู่578นะพี่น้อง วันนี้วันศุกร์ที่ 5 มกราคม 2567 นะครับ2ทุ่มครึ่งนะครับผมอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ หลุดอยู่ได้อพี่น้องเด้อนะครับวันพุธที่ผ่านมาครับ ก็หลุดอยู่ปูว่า วันศุกร์นี้อย่าเผลออย่าพลาดพี่น้อง นะครับ คันได้เข่าหลักเข่าเง่านะครับถ้าหลุดก็คือหลุดเด้อพี่น้อง <laughs> เอามาชมน้ำกันผู้ใดมักนะครับบ่มักกะเบิ่งไว้พี่น้อง นะครับผม บ่ต้องรอซานะครับปูเขียนให้เลย สำหรับลาวพัฒนา นะครับวิ่งลูด นะครับ ถ้าได้เข่าแล้วก็เข่าเล็งๆพี่น้อง ถ้าหลุดก็หลุดต่อเนื่องอยู่ของปู นะครับ FC ก็ว่าอยู่ที่ปูมันอาจจะบ่ตรงมือก็เลยหลุด
กระดาษเปล่ามาจักใบนะกระดาษ
กระดาษเปล่า
มึงเลขเล่า
เอานะครับ8กับ9เขียนเส้นนี้ก็ได้ปูวิ่งรูด8กับ9ครับ8กับ9นะครับผม เด่น8กับ9 8 2 8 3 8 4 9 2 9 3 9 4นะครับ 9 9 8 8
คันมันเบิ่นมีสองหาง
ครับ กัน98 89
วันที่
วันที่หาปู วันนี้แหละครับ วันที่5 มกรา ปู่578
ก็มันสิได้จังซี่มันเฮ็ดมันลักษณะเลขเดียวกันกับ5กับ6
ครับปูเอา
ว่าเป็นหนึ่งล่ะขึ้นก่อน
ครับ
หลักแสน
เมนหนึ่งอยู่บ่ปู
ไปตัวหนึ่งได้หนึ่งมื้อนี่2 3 4
หลักแสนมันหนึ่งบ่ครับบ่เป็น
หลักแสนหนึ่ง
หนึ่งบ่ครับ มันออกผมจำได้แต่3873แต่ว่าหลักแสนผมจำบ่ได้
หลักแสนมันหนึ่งดิ
143 14นั่นแหละ
14บ่ปู เอาท่านผู้ชมปูจะคำนวณสูตรให้เบิ่งนะพี่น้องเด้อ
1 4 3
ครับ
8 7 3
143873โอ
หลักแสนมั้นหนึ่งเนี่ย
หลักแสนหนึ่ง ครับปู หลักแสนได้หนึ่ง
1 4 3 8 7 3นี่
ครับ ครับผม หนึ่ง
ลักษณะของมันนั่น
ครับ
มันที่ลักษณะกันคืองวด5กับ6 5กับ6สองอัน
ครับ
เลยเอามาใส่ตัวนี้มันนี่
หนึ่งหลักแสนหนึ่งบวกหนึ่งคงที่
2 3 4 มานี่ตัวนี้ นั่นเห็นบ่มันคือกันเห็นบ่
สี่บวกสี่คงที่ได้แปด
เห็นบ่ มันคือกันในบ้านนี่งวดก้อนกับ5
ครับ
6นี่ก็5 6เลยเอามาใส่อยู่นี่2 3 4มันก็ออก5 4นั่นแหละ
ครับปู อืม
มันที่เรียกมันคือกันเห็นบ่
ครับผม
เอามาใส่นี่8กับ9
ครับ
8 2 8 3 8 4 9 2 9 3 9 4 ขัดเบิ้ลมันก็เบิ้ล8
อืม ครับผม
8ก็9 9 นี่
ครับอ๋อก็เลยเห็นเอ็มบ่ครับ
ขันมันจะแหกจากตัวนี้ไปมันก็จะเป็น
บัว
9 8 8 9
อ่ะอันนี้แปดกับเก้ามาแต่ใส
เอาก็นี่ดิ
แปดตัวนี้ แปดบวกสาม
ก็บวกกันตัว
ครับ
8กับ3มันเป็นเท่าไหร่ท่าน
แปดกับสามเป็น11หนึ่งบวกหนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปดได้แปดกับเก้า
8กับ9
<laughs> ยังพู
4กับ4มันก็เป็น 8 8 แล้วก็9
ครับผม ครับได้ตรงกัน อ่าเอาท่านผู้ชมนี่แหละ
ขันมันมาออกใส่กันมันก็เดี๋ยวมาออก8 2 8 3 8 4 9 2 9 3 9 4
ครับ 93 94ครับ มาแท้ละปูมันนี่เก้า98
กัน98เพราะว่าตัวนี้98 89ไม่ได้
ครับ แมนปู
กันไว้
ครับ
มานี่เลขมือนี่วันศุกร์
ครับ
วันศุกร์มันมี เลขติดมี2มี6มี0
ครับ82 92
ติดเลขเด่นติดเลขกำลังวันไว้
กำลังวันมีสองมีหกมีศูนย์ ครับ อื
เลขวันศุกร์กำลังวัน21
ม
12 1เป็น12 ให้ติด2ไว้ตัวหนึ่งมี2
ครับ ครับ อืม
ขัน มันเบิ่นมันก็จะเบิ่นลักษณะเบิ่น ขันมันเบิ่นเบิ่นเบิ่นตัวนี้
ครับปู
99กับ88ขันมันจะเบิ่นเด้อมันบ่เบิ่นลายมือแต่ได้เลขเล่า
ครับผม อาทิตย์ที่แล้วกับว่าเบิ้ลนี่แหละปู เอานี่พี่น้องปูกับเฮ็ดสูตรให้เบิ่งนำนะครับเนาะ
งวดก่อนก็789นะมันก็มา
ครับ
เทิง8เทิง7นั่นเด้ปรากฏบ่ได้บ่ถือซื่อๆ
ครับ งวดนี้นะครับวิ่งลูดเด่น8กับ9เด้อพี่น้องเด้อผู้ใด มักลูดครับ8กับ9นะครับลูดเอาเลย นะครับผมแต่ว่าผู้ใดอยากจับคู่ปูกับจับให้นะครับ82 83 84 92 93 94กัน มีเบิ้ล99กับ88แต่ว่ากันคือ98 89เด้อพี่น้อง แต่ว่าลาวนี่มาแห้งมันคือ8998ครับลาววันนี้ชนกันหลายหลายอาจารย์
เลขติดมันเนี่ยบ่พลาดดอกนี่
ครับผม
บ่พลาดจักเที่ยว577
ครับ
095 789ต้องมาหนึ่งตัว
ครับ
เลขเลยมาออก
เอาปู
เห็นบ่
อันนี้หลักแสนคือบวก2อันนี้หลักแสนคือบวก1คนละสูตรบ่
บวก เอาหลักแสนเก่าสองตัวบวก
อันนี้เด็กหลักแสนคือบวก1ปู
อันนี้
นั่น เห็นไหมครับเพราะว่าถ้าปูบวก2คงที่ก็ต้อง1บวก2ได้3ได้4ได้5นะครับผม ผมมาจะ
บ่ได้แล้วบ่าวเฒ่า
ทัก นั่นแหละครับผม
บวกเลข
เอาท่านผู้ชม
93
ปูเขียนให้ใหม่นะครับ
94 95
ครับ จะเป็นเด่น3 4หาแทนเนาะปูเนาะ
นะ
อันนี้ชุดนี้ไม่เอาเด้อพี่น้องเด้อชุดนี้ไม่เอา นะครับเอาจับนะครับ
8
ชุดนี้ไม่เอา
9
ครับ
98ถ้าจะเบิ้ลนะมันก็เบิ้ล88
99 ครับ
99เนี่ยถ้าเบิ้ลมีสองตัวเท่านี้
เอาปูบวกผิดเด้อพี่น้อง ปูเลยเขียนให้ใหม่ นะครับ อันนี้ผู้ใดมากล่าวพี่น้องปูสายเขมรพี่น้องครับ ลาวพัฒนา672 7271ได้อพี่น้องเด้อ นะครับปูเขียนให้นะพาได้โชคน้ำปู67271นะครับ อันนี้ของปูสายเขมรพี่น้องแคปหน้าจอเอาด้วยครับเด้อ นะครับ <laughs> บวกพิษท่านผู้ชมปูบวกพิษอันนี้ปู
วันศุกร์
ไอ้82กับ92ตัดแค่82กับ92ออกเอา8595มาใส่แทน นะครับ8595มาใส่แทน นะครับ
ลาววิ่ง2กับ1
ปูเน้นให้ครับผม เอาบาทนี่พี่น้อง ชุดนี้นะครับ <laughs> ปูบวกพิษปูเขียนพิษนะครับเนาะ
เฮ็ดผิด บวกผิด
บวกพิษบวกสูตรพิษนะครับ อันนี้ไม่เอานะครับผม เพราะว่าสูตรนี่หลักแสนบวก2ปูไปบวก1นะครับ มันต้องได้เลขติด3 4 5เลขเด่น8 9นะครับ อันนี้แคปหน้าจอ
ตัวนี้งวดก่อนก็789 มันก็ออก73บอก
มาถึง 7 ครับ
กับสะ
8กับ38
นั่นเห็นบ่มันไป
ครับปู
มันคือกัน3 4 5นี่
ครับ เอาท่านผู้ชม
เพียงแต่ว่าจับเลขใส่บ่ถือซื่อๆเด้มัน
ครับผม
มีแต่47 48มันบ่มี3มันถือเลขติดมันไปอยู่แต่ว่ามันบ่เข้า
ครับ ครับ
ผิดแต้มเดียว
เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อลาวพัฒนาปู่578นะครับ เด่นนะครับวิ่งรูด8กับ9ครับผม เลขติด3 4 5 8 3 8 4 8 5 9 3 9 4 9 5นะครับ เบิ้ลคือ8899นะครับตัวกันคือ8998นะครับ9มาแรงนะครับผมสำหรับลาวพัฒนาวันศุกร์ที่5มกราคม67นะครับเก่ามาแห้งชนทุกสำนักเลยพี่น้องเด้อที่บ่าวเถาลงนะครับปูเด่นให้ที่ 83 85 94นะครับเลขประจำวันมีอย่างปูมั้นี่มี2บ่
ฮะ
เลขประจำวัน
ประจำวันนั่น206
206นะครับ
ลางเที่ยมันก็บ่ไปลางเที่ยมันก็ไปเลขติดนั่นล่ะ
เอาอันนี้ลาวพัฒนาพี่น้อง
เลขติดมัน3 4 5
อันนี้ของปูสายเขมรนะครับ ปูเขียนปากกานะครับเป้าเท่าไตให้ใกล้ๆแคปเอาครับ
ให้เพิ่นวิ่ง 1 กับ 2
เห็นป่ะครับปูว่าวิ่ง1กับ2นะครับ
วิ่ง 1 กับ 2
โอ้คือคนละบตรงกับปู578ครับ ถ้าวิ่งลูดนะครับ ปูว่าวิ่ง1กับ2เลยพี่น้องเด้อ
1 กับ 2
ลูดไซเล่1กับ2ครับปูสายเขมร
รูดได้เลยบ่เสียเงิน
ครับ แต่ว่า2ตัวปูให้72 71ถ้าติด2คือ72ติด1คือ71นะครับ ถ้าวิ่งลูดวิ่ง1กับ2นะครับเอานะครับของปู
บ่แน่เด้พามันเอาตัวเก่ามาออกเนาะ
<laughs> จับใส่สิก็ได้พี่น้อง จับ1กับ2ปูสายเขมรมาใส่ปู578ครับ 8182 9192 ของปูก็ได้ เอาแคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อเอากราบขอบบุญขอบคุณปูครับ คืนนี้
เอาตัวเก่ามาออกไงหลัง
<laughs> คืนนี้ 2 ทุ่มครึ่งรวยๆเฮงๆพี่น้องลาวพัฒนาสวัสดีครับ